สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียช่วยในการเรียนอย่างไรให้ปัง โดยวันนี้เราจะยกตัวอย่างโซเชียลมีเดีย3อย่างปังๆ เราไปดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ YouTube เราเชื่อว่าหลายคนเคยใช้ YouTube หรือใช้ YouTube อยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการดูเพื่อคลายเครียด หรือดูเพื่อหาความรู้ วันนี้เราจึงนำเทคนิคการใช้ YouTube ในการเรียนยังไงให้ปัง มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ 1. เพื่อทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เคยเรียนผ่านไป แล้วลืม หรือบทเรียนที่เรียนแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ 2. เพื่อศึกษาเทคนิคต่างๆ นอกเหนือจากในชั้นเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การเล่นดนตรี และอื่นๆอีกมากมายนะคะ 3. เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองค่ะ 2. Facebook นะคะ เป็นโซเชียลมีเดียที่เราเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ ประโยชน์ของ Facebook ในการเรียนนะคะ 1. มีความสะดวกในการรับรู้ข้อมูล 2. Facebook จะมีกลุ่มผู้คนที่สนใจเรื่องเดียวกันกับเรานะคะ 3. มีเพจให้ความรู้ฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และ 4. เพิ่มทักษะด้านเทคโนโลยีค่ะ 3. Google Drive เราเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนคงรู้จักและใช้ Google Drive กัน ประโยชน์สุดยอดของ Google Drive ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ 1. เก็บและแชร์ไฟล์ 2. สร้างและแก้ไขงานแบบออนไลน์ 3. สามารถแชร์ไฟล์เพื่อทำร่วมกันได้ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ให้กำลังใจ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ